สรุปข่าวรายสัปดาห์ ประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมด้วยนางสุนิทราพรหมมน ผอ.กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา และคณะศึกษานิเทศ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ในพิธีงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมด้วย นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง และคณะศึกษานิเทศ ร่วมให้ข้อมูลในนามหน่วยงานต้นสังกัด ที่ให้การส่งเสริม สนับสนุนการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนกับภาคีเครือข่ายในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ โรงเรียนวัดสวนดอก วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิริพร ชัยริน นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่ผอ.กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ร่วมเปิดงานสัมมนาโครงการสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพ โดยมีครูแนะแนวโรงเรียนขยายโอกาสในสังกัดเข้าร่วม จำนวน ยี่สิบสาม คนและศูนย์แนะแนวประจำเขตพื้นที่โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อมาแลกเปลี่ยนวิธีการดำเนินงานด้านอาชีพในโรงเรียน วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางหทัยรัตน์ ชาญศรี รองผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมด้วย นางทัชกร พรเวียง และนางสาวแพรวนภา สารกา ศึกษานิเทศ ร่วมให้ข้อมูลในนามหน่วยงานต้นสังกัด ที่ให้การส่งเสริม สนับสนุนการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาเพื่อการบรรลุเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนกับภาคีเครือข่ายในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ โรงเรียนวัดล้านตอง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเสน่ห์ รัชดา รองผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นผู้แทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวเปิดพิธีมอบทุนโครงการ ซี พี เอ็กต้า อาหารดีพี่ให้น้อง แก่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หนึ่งถึงหก จำนวน เจ็ดสิบสอง โรงเรียน โดยมีตัวแทนโรงเรียนและนักเรียนเข้ารับมอบทุน ณ ห้างแมคโคร จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางหทัยรัตน์ ชาญศรี รองผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมสภานักเรียนกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างปลอดภัยในวิถีใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และตัวแทนสภานักเรียน จากโรงเรียนขยายโอกาส ยี่สิบสาม โรงเรียน จำนวน สี่สิบสอง คน ณ ห้องประชุมล้านเงิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสุนิทราพรหมมน ผอ.กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาธิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายณัฐสิทธิ์ธง ยี่สิบสอง นางสาวแพรวนภา สารกา ศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบโครงการในครั้งนี้ ณ โรงเรียนบ้านหนองโค้ง วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานการเปิดพิธีการอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเสริมสร้างนวัตกรรมจัดการศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีนายวิวัฒน์ชัยคำประภัย นางสาววชิรวรรณเทียมทัน นางสาวนรินทิพย์ชำนาญยา นายณัฐวุฒิสายสุภาเป็นวิทยากร เพื่อขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเสริมสร้างนวัตกรรมการจัดการศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา ยกระดับคุณภาพการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษานำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ ณ ห้องประชุมล้านนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษารุ่นที่สาม โครงการรุ่นที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน ห้าสิบเจ็ด โรงเรียน เพื่อการเรียนรู้ให้ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ให้รู้วิธีคิด วิธีตั้งคำถาม การค้นหาคำตอบได้ สามารถสื่อสารความคิดต่างๆออกมาเป็นถ้อยคำที่ผู้อื่นสามารถเข้าใจและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ณ ห้องประชุมล้านเงิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง